ที่เหนือความคาดหมายของผู้วิจัยและผู้เฝ้าติดตาม เรื่องราวเหล่านี้มักจะเกินความคาดหมายของผู้คน และทำให้หลายคนประหลาดใจ ประการแรก การหายตัวไปอย่างลึกลับของเจ้าคุณพระสินีนาฏ พระนางสินีนาฏ ปัจจุบันยังคงถูกกักบริเวณในเยอรมนี ยังไม่มีความชัดเจนว่าสินีนาฏก่ออาชญากรรมอะไร และชะตากรรมของเธอยังไม่ได้รับการตัดสิน ประเด็นปัจจุบันที่หลายคนรอคอยและติดตามข่าวเจ้าคุณพระสินีนาฏ ข่าวล่าสุดจากเยอรมนีระบุว่าสินีนาฏสบายดี และสำนึกผิดต่อการใช้อำนาจที่เหนือกว่าพระราชินีสุทิดา ประการที่สอง สถานะสุขภาพของอองผายิ่งลึกลับมากขึ้น หลังจากรักษาโรคหัวใจเป็นเวลานานมาก อองผาก็หายตัวไปเช่นกัน ยังไม่มีข่าวหรือประกาศจากราชวงศ์ไทย มีข่าวลือหนาหูว่าอ๋องผาตายแล้ว เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ ราชวงศ์จึงนิ่งเฉยและไม่โปร่งใสเกี่ยวกับข้อมูล จริงๆ แล้วเชื้อพระวงศ์มีเหตุผลของตัวเอง แต่ในยุคที่เทคโนโลยีสารสนเทศกำลังพัฒนา การนิ่งเฉยของราชวงศ์คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้อมูลทั้งหมดควรโปร่งใส ถูกต้องและชัดเจน เหตุการณ์ที่ 3 พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรี เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจแก่ทุกคน เพราะพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีไม่ทรงมีคุณวุฒิหรือประสบการณ์ทางทหารเลย หลายคนเชื่อว่าการที่พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีทรงมีพระอาการประชวรไม่สู้ดีนัก พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีจึงสามารถรับช่วงต่องานและตำแหน่งขององค์พระได้ทุกเมื่อ เป็นที่ยืนยันได้ว่าพระองค์เจ้าสิริวัณณวรี อาจจะทรงเป็นรัชทายาทของรัชกาลที่ 10 ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ไทยเมื่อใดก็ได้ ในปัจจุบัน ในอดีตจะเห็นได้ว่าราชวงศ์ไทยได้ระดมสมาชิกเกือบทั้งหมดไปร่วมกิจกรรมภายนอก แม้แต่คนที่ไม่เคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านี้มาก่อน เป็นที่ทราบกันดีว่าสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนีทรงพระประชวรพระหทัยและต้องเสด็จไปตรวจพระอาการที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นประจำ แต่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารียังต้องทรงร่วมในพระราชกรณียกิจหลายอย่าง ราชวงศ์ของเราขาดแคลนบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างองค์ภาหรือท่านผู้หญิงศรีรัตน์ สุวรรณดี ที่จะกอบกู้ภาพลักษณ์ที่ดีในหัวใจของคนไทยที่รักราชวงศ์ จะเห็นได้ว่าชาววังในปัจจุบันที่มีอายุมากสุขภาพไม่ค่อยดี คนไม่มีบารมีพอที่จะปลอบใจคน แต่ทุกคนก็พยายามทำในสิ่งที่รัชกาลที่ 10 ทรงมอบหมาย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในจิตใจของประชาชน ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามช่องไทยวันนี้ เราจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับราชวงศ์ของเราอย่างต่อเนื่อง